ดูดวงชาวราศีเมษ นางอยากกลับสวรรค์แล้ว ทำไมช่วยคุณ มันยากเกิน ด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านมีบุญเยอะแต่ปัญหาต่างๆก็ตามมาติดๆปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคอยกลั่นแกล้งชาวราศีเมษเหยียบย่ำให้จมดิน รู้สึกอึดอัดตกต่ำย่ำแย่ ปัญหาต่างๆนางลงมาช่วยถือดาบตั้งขึ้นปราบปีศาจหมู่มารให้หมดไปสิ้น สิ่งต่างๆสิ่งชั่วร้ายได้มาลายหายไปสิ้นแต่ว่าก็เกิดขึ้นใหม่ ในโชคชะตาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวัง ดังใจหมาย ได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาแล้วนางอยากให้ คุณได้ดีแต่นางอยากกลับสวรรค์แล้วนะ ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านรีบรวยเร็วๆนางจะได้กลับสวรรค์บนสวรรค์ชั้นฟ้า จะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินขี่ม้าถือเหรียญมาสู่ตัวคุณแล้ว ให้คุณมองแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตวางแบบแผน ได้รับด้วยทองโอกาสทองโอกาสดีให้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ได้เจอในสิ่งที่ใช่ปิดหูปิดตาหนึ่งข้างทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง โชคชะตาบุญอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดา ดวงบุญกุศลวาสนามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่ง การปกปิดซ่อนเร้นฟ้าผ่าลงมา The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโอกาสทองโอกาสดีมีดดาบปักลงมาตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลาม เหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่น ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นกน้อยเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม ดวงแบบนี้ตกตำแหน่งยาจกแต่ให้ถือดาบตั้งขึ้น ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงปกปิดซ่อนเร้นถือดาบหลบหลีกตัดสินใจอย่างน่ากลัว เพราะนั้นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองมาเกิดขึ้นกับตัวท่าน มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งเดอะซัน อัศวินขี่ม้าถือดาบเข้ามาแล้วจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งเดอะสตาร์ดวงชะตาจะเปิดเพราะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการส่งมอบตะเกียงแก้วตะเกียงทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เพราะนั้นอัศวินขี่ม้าถือดาบปราดประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด จะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นจะทำอะไรก็เกิดความราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงแบบนี้ดวงกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง นับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด เพราะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง คิดปรับปรุงในโชคชะตาควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ดวงชะตาจะเปิดเพราะนั้นอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มให้เป็นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็น เพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องอยู่ให้เป็น คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาจะเปิดครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน
ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะได้รับพลังงานที่ดี และมีความกระตือรือร้น ในการทำสิ่งต่างๆ คุณจะมีความมุ่งมั่น และตั้งใจในการไล่ตามเป้าหมาย และความฝันของคุณนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือลงมือทำสิ่งที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมานานความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะเพิ่มขึ้นทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ ที่น่าสนใจอย่างไรก็ตามคุณอาจต้องระวังในเรื่องของการสื่อสาร และความเข้าใจผิด ให้ใช้เวลาในการอธิบายความคิดของคุณอย่างชัดเจน และตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้อื่นเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด การงานและการเงิน ในด้านการงานชาวราศีเมษจะมีความกระตือรือร้น และมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้น คุณจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ได้ดีนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความสามารถและศักยภาพของคุณให้เจ้านาย และเพื่อนร่วมงานได้เห็นคุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งในเดือนนี้อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการทำงานหนักเกินไปจนทำให้สุขภาพแย่ลงพยายามรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวให้ดี ในด้านการเงินรายได้ของคุณมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นในเดือนนี้คุณอาจได้รับโบนัส หรือรางวัลจากผลงานที่ดีอย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินไปพยายามออมเงินและวางแผนการเงินในระยะยาวการลงทุนในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีแต่ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีและไม่ควรลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป การเรียนและการค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการตั้งใจเรียนและทำงาน ที่ได้รับมอบหมายคุณจะมีสมาธิและความตั้งใจในการเรียนมากขึ้นทำให้ผลการเรียนดีขึ้นตามไปด้วยอย่างไรก็ตามอย่าลืมใช้เวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้างเพื่อไม่ให้เครียดและกดดันจนเกินไปนอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมหรือชมรมต่างๆจะช่วยเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ให้กับคุณได้ สำหรับชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายตลาดและหาลูกค้าใหม่ๆคุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำการตลาดและโปรโมทสินค้าหรือบริการของคุณยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนอย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องของคู่แข่ง ที่อาจจะพยายามแย่งชิงลูกค้าของคุณไปพยายามรักษาคุณภาพและบริการให้ดีอยู่เสมอ เกณฑ์การเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงานเพื่อพักผ่อน หรือเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวและเพื่อนฝูงการเดินทางในเดือนนี้จะเป็นไปอย่างราบรื่น และสนุกสนานคุณจะได้พบเจอผู้คนใหม่ และได้รับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างไรก็ตามอย่าลืมวางแผนการเดินทางให้ดีและเผื่อเวลาให้เพียงพอเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างทางนอกจากนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพในระหว่างการเดินทางด้วยพยายามรับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์และออกกำลังกายเป็นประจำ สรุป โดยสรุปแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินการเรียนและการเดินทางคุณจะมีพลังงานและความกระตือรือร้น ในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นมีโอกาสที่ดีในการไล่ตามความฝันและบรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างไรก็ตามอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณด้วยพยายามรักษาสมดุลในชีวิตและใช้เวลากับคนที่คุณรักเดือนนี้จะเป็นเดือน ที่น่าจดจำ และเต็มไปด้วยความสุขสำหรับชาวราศีเมษอย่างแน่นอน ภาพรวมด้านความรัก เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลให้คุณมีพลังและความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรักและความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้อนในราศีพิจิกอาจทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความสับสนในเรื่องความรักบ้างคุณจำเป็นต้องใช้สติและความอดทนในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้น ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการพัฒนาความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นอย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายบางประการที่คุณต้องเผชิญร่วมกัน ความเข้าใจและการสื่อสาร ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าการสื่อสารกับคู่ของคุณเป็นไปอย่างราบรื่น และเข้าใจกันมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะพูดคุยถึงเรื่องสำคัญที่อาจค้างคาใจมานานการเปิดใจ และรับฟังกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ความท้าทายและการแก้ไขปัญหา ในช่วงกลางเดือนคุณอาจเผชิญกับความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันบางประการอาจเกิดจากความเครียด จากการทำงานหรือปัญหาภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์จงอดทน และพยายามแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างสร้างสรรค์การให้เวลาและพื้นที่แก่กันและกันเมื่อจำเป็นก็เป็นสิ่งสำคัญ การสร้างความทรงจำร่วมกัน ในช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันคุณอาจวางแผนทำ กิจกรรมพิเศษ หรือไปเที่ยวด้วยกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเติมเต็มความรักและความผูกพันระหว่างคุณทั้งสอง คำแนะนำสำหรับคนมีคู่ ให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ อดทนและเข้าใจเมื่อเกิดความขัดแย้ง หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความทรงจำดีๆให้กำลังใจและสนับสนุนซึ่งกันและกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ คุณจะรู้สึกมั่นใจและมีเสน่ห์มากขึ้น ซึ่งจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง โอกาสในการพบเจอคนใหม่ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นงานสังคม การประชุมหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันจงเปิดใจ และพร้อมที่จะทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ การเรียนรู้และค้นหาตัวเอง ในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีที่จะทบทวน และเรียนรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์การเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความรักที่จะเข้ามาในอนาคต ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ในช่วงปลายเดือนคุณอาจพบกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อาจเป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่เพิ่งมองเห็นในมุมใหม่ หรืออาจเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตจงให้เวลากับการทำความรู้จัก และค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์อย่างช้าๆ คำแนะนำสำหรับคนโสด เปิดใจและพร้อมที่จะพบเจอคนใหม่ๆ ใช้เวลาในการเรียนรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความรัก ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองและทำในสิ่งที่คุณรัก สรุป เดือนจะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดคุณจะได้เรียนรู้และเติบโตในด้านความสัมพันธ์สำหรับคนมีคู่จงให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการแก้ไขปัญหาร่วมกันส่วนคนโสดจงเปิดใจและพร้อมที่จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในความรักที่สำคัญที่สุดจงรัก และเข้าใจตัวเองก่อนแล้วความรักที่ดีจะตามมาเอง